เลือดเว้ย
ถุงยางย่างดี
ไปแล้ว
ครับ ใส่ไปไหนใส่ใส่ของนี่เลย
ใส่ของน้อยก็ได้
เอาเอียงบ่นี่ให้
แม่กองยางเอา
มัน
มันเห็นเนี่ย
หลายๆเด้อจะเห็นจะเห็นมันติ
ไม่รู้ที่ไหนลูกเขยมากล้าแก่แก่
เช้านี้ <laughs> เราก็จะกินกาแฟนะครับ
รุดได้ เขาเฮ็ดแตกแล้วเขา
พระวันนี้ผมก็ว่าซื่อๆก็หยอกลูกหลาน
แล้วก็
เขามาสื่อทาน
เจ้าของ ครับ
มาสื่อทานแล้วมันถอยต่ำของเขาแตก
ทดสอบปืน สิบเอ็ดมมนะครับ
ครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเหตุการณ์
ทดสอบ
บ่ไหลดอกว่าใส่ล็อกไว้เอาแต่ว่า
อันนี้คือการใส่กระสุน
หลังครับมี
กล้องใหญ่
เอาเอาเอาดนตรีประกอบด้วยนะ
อืม ฝั่งนู้นก็จะเป็นเล่นวิดีโอ
ถือว่าสอดแจ้งมี
โพสต์กล้องไปให้ดูหน่อย
ผมยาวเบิ่งนะครับ
นะครับเช้านี้ที่บ้านโพสี
ก็ขอเตือนลูกหลานครับในช่วงเทศกาลนะครับหนานี่ก็หนาสงกรานต์
<laughs> นะครับนุ่มๆขำๆกันนะครับ อ่าฝั่งนู้นก็จะ
ครับเมื่อคืนนี่ก็มีเหตุ
กันสิกินปลานะพ่อ
ฝั่งนู้นศิลปินนะครับ
กินปลาพ่อเสียนบ้านแหหายจังบาท
ฝั่งนี้ก็คือพวก
อันนี้มัจจุราช
อันนี้มัจจุราชอันนั้นสายขาว อันนี้สายดำ
นี่ครับกับขึ้น
เออ
มันสิบ่มีเวลาลงไปเบิ่งไห้เบิ่งหน้า
พูดง่ายๆก็คือสายขาวสายดำ
เวลาหน้า
อันนั้นคุณแม่โพสต์ไปหาคุณแม่หน่อยนะครับ คุณแม่น้อยนะครับ
ถ้าน้องไปเบิ่งหน้าในเด้อล่ะ
นะครับ
ครับ
เออคุณแม่
สาทั้งเทิงน้ำ
คุณแม่สวัสดีชาว Socialcam หน่อยสิคุณแม่
สวัสดีเวลาเช้าจ้ะ
เออ
<laughs> พอแล้วพอแล้ว
เออ
ครับสำหรับลูกหลานเฮานะครับในช่วงเทศกาล
นี่นะครับ อ่าก็คือ
ถามเขาสิแม่น่ารักไหม
นี่คือการใส่กระสุนนะครับ
แม่ใจดีแม่น่ารัก
อ่า เรียบร้อย นี่ครับ
เดินการ
แต่ว่าจะไม่ใส่ในรังเพลิงนะครับ
ว่าหลังลูกหลานเฮาไป
อันนี้ก็คือสิบเอ็ดมม
ใส่ลูกอยู่บ่ใส่ลูกอยู่บ่
ไม่มีไม่มี
อย่าใส่เด้อ แม่ย่าน
หนาเขา
<laughs> นี่นะครับ
แต่คาถาแม่
จะขายไหม
สุภัดคาถาแม่คือ
หกหมื่นห้าหกหมื่นห้าเปิดแล้วครับ เปิด
ก็ดีใจ
ครับ
คาถากันปืนกันอันตรายทุกสิ่งอย่างกันปืนกันมีด
นะครับ อ่า ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเล่นนุ่มขำๆ
เสียบ่ ล่ะพอน้องคุยเสียบ่อันพ่อใหญ่เฮานี่ปืนยิงลั่นโพ
รักนะ จุ๊บจุ๊บ สวัสดีครับผม
หูโพออกเลยเด้ คาถาโบราณ
ให้ไปเด็กหน่อยเบิ้งได้มา
อืม
พ่อใหญ่
เอาโซ่เพลงยังไงนะโซ่เพลงยังไงนะ
เป็นมหาหมู่นี่
ขอหนึ่งเพลงครับผมตอนนี้
พ่อใหญ่หมอลำแบบหมอ
ผมเป็นเพื่อน ผมกับเสกอะ
จังว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในเฮียนเฮา
เรียนจบโรงเรียนเดียวกันนะเสก
ที่เฮานี่หลาย
แต่เสกไม่เก่งกว่าผมไม่ได้เกิดผมไม่ได้เกิด
เป็นของเทวดาของพระพุทธเจ้าเลย
อ่า
พอแล้ว
โอเคครับ
ที่จะพระ